อยากทำคลิปพูดหน้ากล้องต้องใช้อะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมไอจาก aiman Studio มีเพื่อนๆในเพจหลายคนนะครับ สนใจที่อยากจะเริ่มทำ YouTube ทำคลิปวิดีโอหลากหลายรูปแบบนะครับ จึงมีคำถามยอดฮิตที่ถามกันเข้ามามากที่สุดเลยก็คือ อยากทำ YouTube ต้องใช้อะไรบ้าง ซึ่งไอนะครับก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยต้องซื้อของที่เกินจำเป็น หรือซื้ออะไรที่ไม่ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ จึงได้ตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนั้น และอยากจะโชว์เปรียบเทียบอะไรหลาย ๆ อย่างให้เพื่อนๆได้เห็นครับ และในทั้งหมดนั้นอยู่ในคลิปนี้ครับผมเชื่อนะครับว่าทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้จะต้องมีมือถือกันทุกคน ไม่อย่างนั้นจะดูคลิปผมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมือถือที่อยู่ในมือของเพื่อนๆนี่แหละเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในการที่จะถ่ายคลิป นอกจากว่าเพื่อนๆจะมีกล้องที่สามารถถ่ายได้ดีกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าถามว่าจะมีอุปกรณ์อะไรที่จำเป็นอีกเพื่อทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีคุณภาพดูน่าสนใจดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ ซึ่งไอเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างครับผม และไอเนี่ยจะขอเรียงลำดับความสำคัญตามนี้นะครับก็คือ หนึ่ง ขาตั้งกล้อง สอง ไมโครโฟน และ สาม ไฟครับ เหตุผลที่ขาตั้งกล้องสำคัญที่สุดนะครับ ก็เพราะว่าถ้าขาดไมโครโฟนเนี่ยก็ยังมีไมค์มือถืออยู่แล้วสามารถถ่ายได้ ถ้าขาดไฟก็ยังมีแสงธรรมชาติหรือไฟห้องที่ยังมองเห็นได้อยู่ แต่ถ้าไม่มีขาตั้งกล้องหรือขาตั้งมือถือเลย ก็ยากที่จะหาอย่างอื่นมาทดแทนการวางกล้องได้ ขาตั้งกล้องเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเพื่อการจัดวางกล้อง และปรับมุมถ่ายให้ได้ดั่งใจ เพื่อที่จะสามารถเลือกมุมถ่ายที่เราต้องการถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีที่สุด ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคำนึงถึงการใช้งานว่าเราต้องการถ่ายแบบไหน นั่งถ่ายหรือยืนถ่าย ขาตั้งเนี่ยต้องปรับสูงได้ถึงเท่าไหร่ ถ้าจะยืนถ่ายก็ควรเลือกขาตั้งที่ปรับได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งถ้าเลือกที่มันใหญ่เกินไปก็ต้องแลกมากับการพกพาที่ยากลำบากยิ่งขึ้นไปอีกครับ หรือแม้กระทั่งแบบอเนกประสงค์ที่สามารถรัดเสาได้ ทั้งหมดนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหน จากนั้นเนี่ยก็เลือกตามความเหมาะสมกับการใช้งานของเรามากที่สุดครับถ้าคลิปของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีการพูด แน่นอนว่าไมโครโฟนจะช่วยทำให้วิดีโอของเรามีคุณภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือเสียงจากที่ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะครับ เสียงที่ได้จะเข้ากล้องโดยตรง นี่คือเสียงจากไมโครโฟนติดปกเสื้อแบบมีสายรุ่น Boya เอ็ม วัน สายยาว ห้า เมตร ราคา ห้าร้อย บาท จะสัมผัสได้ชัดเจนเลยครับว่าคลิปที่ได้ใช้ไมโครโฟนเนี่ยจะรับเสียงพูดได้คมชัด และช่วยลดเสียงรบกวนที่ไม่ต้องการได้ดีกว่ามาก และคลิปไหนเนี่ยที่คุณภาพเสียงไม่ดีฟังจากลำโพงมือถือแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็มักจะถูกเลื่อนผ่านไปอย่างง่ายดายใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นนะครับไมโครโฟนราคาเริ่มต้นเนี่ยจึงไม่ได้แพงเกินไปสำหรับการทำคลิปเพื่อให้ได้คุณภาพที่น่ารับชม และสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากจริงๆครับทีนี้เนี่ยไมโครโฟนที่มีราคาแพงขึ้นมาก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นและรายละเอียดของคุณภาพเสียงที่แตกต่างกัน เช่นไมโครโฟน shotgun เนี่ยจะใช้ติดไว้กับกล้องถ่ายทำสะดวก หยิบกล้องออกมาถ่ายได้เลย โดยที่ไม่ต้องติดตั้งไมค์ไว้กับตัวพิธีกรแล้ว เหมาะกับยูทูบเบอร์ที่ต้องทำกิจกรรมที่หลากหลาย เช่นปีนป่าย เล่นกีฬา ลักษณะนั้นเนี่ยจะไม่เหมาะที่จะติดไมค์ไว้กับตัว แต่การรับเสียงเนี่ยก็จะสู้แบบอื่นไม่ได้ครับ ไมโครโฟนติดปกเสื้อแบบมีสายทุกอย่างจะตรงกันข้ามกับไมค์ shotgun เลยครับ มีความสะดวกน้อยที่สุด แต่คุณภาพเสียงเนี่ยคือตรงกันข้ามคือดีมากครับ ซึ่งถ้าเป็นการถ่ายลักษณะนั่งหรือยืนอยู่กับที่ไมโครโฟนแบบติดปกเสื้อก็น่าจะตอบโจทย์ที่สุดครับ ไมโครโฟนติดปกเสื้อแบบไร้สาย ลักษณะนี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของคนทั่วไปที่สุดแล้ว เพราะนอกจากจะได้คุณภาพเสียงที่ดีแล้ว ก็จะได้ความสะดวกในการใช้งานและการถ่ายทำด้วย เพราะไม่มีสายเกะกะสามารถเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างอิสระครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลยทั้งขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ และฟังก์ชันต่างๆที่แตกต่างกัน ไอได้เคยทำคลิปอธิบายความแตกต่างของไมค์แต่ละประเภทแล้ว ไปดูได้ใน YouTube นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไมโครโฟนในแบบต่างๆ อีกมากมายเลย เช่นไมค์ตั้งโต๊ะสำหรับพอดแคสต์เอ
วันนี้นะครับผมจะมาฟัง
เอสเอ็มอาร์ หรือร้องเพลงครับ
กเธอ รักในการไม่หวัง
ถ้าถามว่าถ่ายคลิปเนี่ยจำเป็นจะต้องมีไฟไหม คำตอบคือไม่จำเป็นครับ แต่ถ้าถามใหม่ว่าถ่ายคลิปออกมาให้ได้ภาพที่ดีมีคุณภาพ อันนี้คือจำเป็นจะต้องมีไฟแล้วครับ เพราะแสงสว่างจากไฟเสริมเนี่ยนอกจากจะช่วยขับให้ตัวแบบนั้นมีความโดดเด่นขึ้นมา และสามารถปรับแต่งให้ได้ความสว่างและเงาตามที่ต้องการแล้ว ก็ยังมีส่วนช่วยให้กล้องหรือมือถือเนี่ยลดการปรับแสงจากตัวกล้องที่มีผลข้างเคียงทำให้เกิด noise ทำให้ภาพไม่คมชัดอีกด้วยครับ เรามาดูภาพผลลัพธ์การจัดแสงตั้งแต่แบบแรกจนถึงระดับสูงนะครับ เทียบกับที่ยังไม่ได้จัดไฟ เพื่อที่จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนกันเลยดีกว่าครับ จากที่ได้โชว์ไปนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ระหว่างการจัดไฟในระดับต่างๆครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูครับว่าผลลัพธ์ที่ได้มานั้นเนี่ยจำเป็นหรือไม่ และคุ้มค่ากับราคาที่จะต้องจ่ายไปหรือเปล่าครับสำหรับไอนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็สำคัญตามที่ได้โชว์ได้แนะนำกันไปแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถหยิบออกมาถ่ายคลิปวิดีโอและเริ่มได้ทันทีเลยครับ แล้วเราเนี่ยค่อยๆเพิ่มอุปกรณ์กันไปตามความสามารถก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเรารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยวันนั้นอาจจะสายไปแล้วก็ได้ครับ และไอเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยากจะผลิตคลิปคอนเทนต์ดีๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ความรู้ประสบการณ์ หรือความบันเทิงให้แก่กันบนโลกออนไลน์นะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจขาตั้งไฟไมค์ฉาก หรืออุปกรณ์สตูดิโออื่นๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน aiman shop นะครับเปิดทุกวันที่บางกะปิ หรือเข้ามาเลือกชมทางออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท aiman shop ดอท คอม ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ